ที่ชื่ออะไร
สมนึกครับ
อ่า
เอาเลยครับ
สวัสดีครับพี่น้องผมกับพี่สมนึกนะครับ วันนี้มาอ่ามา แถลงการเรื่องคอนเสิร์ตนะครับ เรามีคอนเสิร์ต คาราบาวเต็มวงนะครับ วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ที่ โรงเรียนวัดบ่อแดงนะครับตำบลบ่อแดงอำเภอสทิงพระ ระโนดนะครับระโนดแล้วก็สงขลานะครับ สงขลาหาดใหญ่นั่นแหละครับ อย่าลืมนะครับคอนเสิร์ตนี้สำคัญมากนะครับ เป็นการหารายได้ ทุกบาททุกสตางค์เพื่อไปจ้างครูสอนภาษาอังกฤษมาให้กับเด็กๆในโรงเรียนวัดบ่อแดงนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นกับเยาวชนลูกหลานเรานะครับ ก็เป็นโครงการที่ดี อย่าลืมนะครับ พบกับคอนเสิร์ต สิบเอ็ด มิถุนายน ที่สทิงพระนะครับ โรงเรียนวัดบ่อแดงมหากุศลครับ แล้วเจอกันนะครับ พี่น้องสนุกแน่ครับ
โอเคครับ